เป็นชาวบ้านหมู่ที่
เป็นชาวบ้านหมู่ที่10ครับ ที่ต้องใช้เส้นทางนี้ตลอด
ชาว ตอนนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอะไรบ้างคะ
ก็เดือดร้อนเรื่องเส้นทางเนี่ยแหละครับ
ระหว่างหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านจากบึงโพถึงดงกลางเนี่ยนะครับ ที่เขาใช้กันเนี่ยไปถึงบึงถังเลยออกดงกลางเลยนะครับ ถนนเส้นนี้
เป็นยังไง
ถนนมันก็แย่มากอย่างที่เห็นนี่แหละครับเนี่ยหลบหลุมก็เจอหลุมมาเลยครับ
หลบหมาก็เจอหลุม หลบหลุมก็เจอหมา
และทางเส้นนี้เป็นเกษตรกรที่จำเป็นที่จะต้องใช้เส้นทางเส้นนี้ตลอด จากหมู่10กับหมู่1เส้นทางต่อเชื่อมลาดยาง
ที่1,500 เมตรก็เป็นแบบนี้
ก็เป็นอย่างนี้ตลอด
เป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ
เป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับซ่อมมาเอาปูนมาโปะให้อะไรให้ อยู่มันไม่ถึงปีมันก็พังแล้ว
เราไปหาอบตหรือยัง
ตอนนี้ไปหามาตลอดเลยครับ ติดต่อกับทางอบตทางนายกอะไรต่ออะไรเนี่ย คือสื่อสารกันตลอดเวลาว่าขอเส้นนั้นเส้นนี้อะไรแต่อะไรมันก็ไม่ได้รับผลตอบรับสักทีครับ
เขาพูดได้ทุกเดือน
นะ
ตอนหาเสียงเป็นยังไง
ก็ตอนหาเสียงก็คือว่าเขาก็ ยก ประเด็นตรงนี้ขึ้นมาว่าถ้าเขาได้เป็นเขาจะ ทำถนนเส้นนี้ให้สะดวกสบายอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยทีนี้ประชาชนก็เชื่อว่าเพราะความอยากได้เนี่ยที่เชื่อเนี่ยนะความอยากได้ถนนเส้นนี้ให้มันดีขึ้นสักหน่อยอะไรต่ออะไรเงี้ยแต่พอเป็นแล้วก็ตอนนี้ก็จะหมดสมัยอีกแล้วครับเหลืออีกประมาณไม่ถึง10 เดือน ตอนนี้เขาก็รับปากว่า
กันยา
ตุลาอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
เขาจะทำให้
เขาจะทำให้อีกแล้วแต่ก็ไม่เห็นมาทำมาสักทีเนี่ย
ที่ผ่านมาอบจไปหาอบจอบจให้งบ
อบจนั่นน่ะเขาบอกว่าเขาให้งบ คือเขาจะให้เป็นของขวัญของสจคนใหม่แต่พอดีมันสจมันสิ้นงบประมาณพอดีทีนี้ทางนายกเนี่ย เขาไปคุยกันแล้ว เขาบอกว่าเขาไม่เอา เขาจะเอางบที่เขาหามา
นายกอบต
นายกอบตครับเนี่ย
โพธิ์ทับช้างนี่ไม่เอา
โพทับช้างเนี่ยเขาบอกว่าเขาหาเขามาแล้วเขาติดต่อเขาเดินเรื่องมานานแล้วเขาได้แล้ว งบตรงนี้เลยทีนี้ทางอบจเขาก็นิ่งเฉยไป มันไม่เดือดร้อนถึงเขาด้วยนะ
ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าก็ยังทำหรือยัง
ก็ตอนนี้ได้ข่าวมายังไงเขาบอกจะได้ คอนกรีต800 เมตรอะไรอีกแล้ว
แต่ก็ไม่ทำ
แต่ก็ไม่ทำเนี่ย
เขายังไม่มา
ชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆเนาะ
อ้าวโอ้โหเดือดร้อนมากเลยครับ คือ การเกษตรก็ต้องขนออกเส้นนี้มีเส้นเดียวครับเส้นเอกเลย
ป่วย
โอ้บ่อยเลยครับบ่อยเลยครับ
เคยมีแม่เส้นเนี้ย
ตาย
ที่จะไปถึงโรงพยาบาลยังมีเลยครับ
ที่ตายเลยยังไม่มีครับ แต่ไอ้
บาดเจ็บสาหัส
บาดเจ็บสาหัสอะไรต่ออะไรเงี้ยนะมี
เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุด
แล้วพี่ครับพี่ต้องการอย่างไรบ้างครับ
อะไรครับ
พี่ต้องการอย่างไรบ้างครับอะไรเป็น
ตอนนี้ก็อยากให้เขามีการ มาสร้าง ใหม่อะไรใหม่
ของงบประมาณใหม่ของ
ซ่อมไอ้ซ่อมเนี่ยมันซ่อมหลายหนแล้วครับ มันไม่ได้ดีสักปีอ่ะซ่อมก็ไม่พอปีอ่ะ
ทำใหม่
เอามาแปะเอายางมาแปะเอาคอนกรีตมาแปะอะไรต่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ระเบิดหมดแล้ว มันเป็นเนี้ย เดี๋ยวมันก็เป็นหลุมอีกอะไรอีกเนี่ยไม่ถึงปีสักครั้งนึง
หลุมเจอรถต่ออย่างนี้ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
บ้านครับ
สร้างนี่จะให้สร้างแค่800 เมตรเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วครับ
ตลอดสาย
อยากจะให้ตลอดสาย
กี่กิโลคะ
4 กิโลครึ่งครับ
เป็นอย่างนี้ทั้ง4 กิโลเลย
ตอนนั้นเป็นลูกรัง
ถนนที่
ตอนนั้นเป็นลูกรังครับ
มี
เป็นลูกรัง
ยางแค่ประมาณ 1,500 เมตรครับ
มันเป็นอย่างนั้น
ที่ 1,500 เมตรก็เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยครับ
เป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ
เป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับ